สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ คนค่ะ วันนี้สาวอำเภอเดชก็จะพาพี่พาน้องเนาะมาหาเห็ดค่ะ อยู่บ้านท่าโพธิ์ศรีค่ะ พิกัดเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดอยากมากะมาได้เด้อค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าเห็ดค่ะ จะพาเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง ฮกๆ ค่ะ บ่เว้าหลายค่ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมนำกันเนาะค่ะ ว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังแหน่จ้า ตามสาวอำเภอเดชมาเลยค่ะ
แหลกแหกหมานค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งสาบ เห็ดผึ้งอิหยังเนาะเอิ้น นี่ค่ะ เอาผูมา โอ้ย เห็ดแดงน้อย นี่ค่ะ ข้างๆ กัน ขา นี่ค่ะ เห็ดผึ้ง โอ้ย พ้อหม่องละดอกจ้ะ ทันได้ตื่นเต้นตื่นหยังเลยจ้า นี่ค่ะ ข้างๆ กัน เห็ดผึ้งเขา อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเขาเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะ กำลังงามๆ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ดอกจนบานแล้วจ้ะ เห็ดออกห่างๆ ค่ะ บ่ทันออกหลาย นี่เป็นเห็ดผึ้งอีตันเนาะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งถ่าม ออกข้างๆ กันจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ดอกจนเฒ่าแล้วค่ะนี่ ปาด นี่ค่ะ เห็ดดิน นี่ค่ะ สองดอกข้างๆ กันจ้ะ โอ้ย ดอก หกหลายๆ โอ้ย ดอก นี่คือจีกิน ข้างๆ กันค่ะ โอ้ย ดอกบ่งาม นี่เนาะค่ะ ดอกเดียว ขาใหญ่คักจ้ะ จี โอ้ย มีจีหน่อยมันจังได๋ เฮ้ย ดอกเห็ด ดอกน้อยกับดอกเฒ่า สองดอกจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดรังแหล่ ได้หมู่นี้กำลังเห็นสามสี่ดอกค่ะ งามๆ จ้ะ ข้างๆ กันจ้ะ ดอกกำลังอันนี้ค่ะ เห็ด โอ้ย บ่ได้ปาดขาเลย สองดอกจ้ะ นี่ดอกหนึ่ง งามมาข้างๆ กันค่ะ สามดอก ค่ะพี่น้อง งามมาก เดี๋ยวส่องแน่เนาะจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดรังแหล่ถ้าออก ออกเป็นหมู่แล้วจ้ะนี่ รังแหล่ใหญ่ค่ะ สองดอก มาพ้ออีกแล้วค่ะ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เห็นเทื่อละดอกสองดอกค่ะ นี่ค่ะ ที่ได้สามดอกหั่น นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย เคลียร์มาเนี่ยบ่เห็นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ข้างๆ กันจ้ะ ย่อมนี่ นี่ค่ะ ป๊าด อยู่ตองทุ่มนี่ค่ะ สองดอกนี่จ้ะ ไปเบิ่งเนาะค่ะ ดอกเฒ่าค่ะนี่ เคลียร์ล้มจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ขาหัก ใบตองมันหนาเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เห็ดรังแหล่ นี่ค่ะ รังแหล่ เห็ดแดงหน่อยจ้ะ อุ้ย เฒ่า เห็ดหลังแหล่จ้ะ จี เริ่มฮ้อนแล้วค่ะ ถอดถุงมือแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเนาะ นี่ค่ะ สองดอก ฮ้อนแล้วจ้ะ แดดแฮงเนาะ
นี่เนาะค่ะ หลังจากที่สาวพระเดชได้ปาดขาเห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะพามาเบิ่งวิธีล้างเห็ดเนาะค่ะ เห็ดนี่ก็เป็นเห็ดรวมค่ะ เห็ดหลังแหล่จะเป็นเห็ดหลังแหล่ใหญ่เนาะค่ะ บางดอกอาจจะบ่ได้เห็นตอนสาวพระเดชเก็บเนาะค่ะ ก็จะมีเห็ดหลังแหล่ค่ะ เห็ดดิน เห็ดแดงน้อยเนาะจ้า ก็จะเป็นพวกเห็ดผึ้งทามค่ะ เห็ดผึ้งอีตัน แล้วก็เห็ดผึ้งข้าวเนาะค่ะ รวมกัน มื้อนี้ได้หลายเห็ดเลยค่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้ปิดคลิปอยู่ป่าเห็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะค่ะ เพราะว่าสาวพระเดชจะพามาล้างเห็ดเนาะค่ะ ล้างเห็ดง่ายๆค่ะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่สาวพระเดชเฮ็ดตลอดค่ะ เพราะว่าเห็ดมนที่มันบานๆค่ะ เวลาเฮาล้างแล้ว มันจะมุ่นเนาะค่ะ อันนี้สาวพระเดชจะพาไปต้มน้ำก่อนเนาะค่ะ นี่ก็ค้างน้ำไว้แล้วค่ะ กำลังเดือดจ้ะ ก็ตามไปเบิ่งเลยเนาะค่ะ
นี่ค่ะ เห็ดเฒ่าลงก่อนเนาะจ้ะ
อุ๊ย ตกกะลาง <laughs> ถ้าอยู่เฮือนจะเป็นกระทะใหญ่เลยนะจ๊ะนี่ <laughs> เหี่ยก็พอปานนั้นวันนี้ โอ้ย ดอกเห็ดหลังแหล่เลยค่ะนี่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เรียบร้อยจ้ะ
โอ้ย เห็ดจ้ะเห็ด
คนเนาะค่ะ คนกลับกัน นี่ค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เอาไปล้างน้ำเนาะจ้ะนี่ ล้างน้ำ
ค่ะ เทออกจากหม้อแล้วจ้ะ
ทาน้ำเย็นก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำแข็งเนาะค่ะ แช่น้ำแข็งจ้ะ นี่ น็อกน้ำเย็นเนาะค่ะ อันนี้แนะนำเด้อค่ะ ผู้ใดที่อยากได้เห็ดแบบว่าเป็นดอกเป็นดอกเนาะค่ะ เวลากินก็จะยำปุ๊ดปุ๊ดดีขนาด <laughs> พามาล้างเบิ่งเนาะค่ะ มันจะเป็นดอกไผดอกมันอยู่ค่ะนี่ อุ้ย เย็นมือ อันนี้ก็ล้างมือแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ ล้างง่ายจ้ะ เอามาน็อกน้ำเย็นค่ะ ถ้าบ่มีน้ำเย็นก็บ่ต้องน็อกก็ได้เนาะค่ะ ก็จะเป็นดอกไผดอกมันจ้ะ แล้วขี้ดินก็หลุดออกดีนำจ้ะ คือถ้าเป็นกระทะใหญ่นี่ เฮาก็อยู่บ้านก็จะเป็นกระทะใหญ่เนาะค่ะ แบบว่าเอาตะแกรงส่วนส่วนส่วนเอาเลยจ้ะ ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ดอก รสชาติก็ยังอยู่คือเก่าอยู่เด้อค่ะนี่ สาวพระเดชเอามาก็มักเอามาต้มน้ำร้อนนี่ค่ะ ขนาดดอกเฒ่าๆ นิดหน่อยเนี่ย สภาพยังอยู่คือเก่าค่ะ ล้างง่ายจ้ะ แป๊บเดียวเองจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเห็ดรังแหล่ค่ะ ม้วนดอกน้อยๆ ม้วนดอกเฒ่าๆ นี่ค่ะ นี่จ้ะ อยู่คือเก่าค่ะ ก็ล้างขัดๆ ออก บ่มีไอ้ขี้ดินติดเลย เพราะว่าเพื่อเวลาเราเก็บมาดอกเฒ่าดอกอันนี้แน่ เวลาเรามาล้างนี่ใช้เวลาโดนค่ะ อันนี้สาวพระเดชก็จะต้มน้ำร้อนเดือดๆ ก็เทลงใส่เลยเนาะค่ะ ถ้าเห็ดเฮาหลายเฮาก็ค่อยใส่เทื่อละนิดแล้วค่อยตัก ตักแล้วก็มาพักใส่น้ำเนาะค่ะ คล้ายๆ คือจั่งเฮาเฮ็ดข้าวปุ้นนี่ล่ะค่ะ ถ้ามีกะละมังหรือว่ามีชามเฮาก็เตรียมน้ำไว้ จุ่มๆ ไปเทื่อละขั้นตอนค่ะ นี่ค่ะ ถ้ามีอันใดดำๆ เฮาก็ล้างออก เอามานอกไว้จ้ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งข้าวเฮา ล้างไปเรื่อยๆ เนาะค่ะนี่ นี่จ้ะ เนี่ย ดอกเฒ่าๆ นี่ค่ะ เป็นเห็ดรักแร้ นี่ ถูๆ กันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม มื้อหั้นนี่ฝนตกค่ะ ฝนตกริน ทั้งๆ ที่มันก็แดดอยู่เนาะค่ะ ตอนแรกสาวพระเดชว่าจะไปเอาน้ำไปให้ควาย ว่าจะดึงสายยางไปต่อไปคอกควาย ก็บ่ อันนี้ ฝนย้อยก่อน นี่ค่ะ เห็ดแดงดอกน้อยๆ หนึ่ง แถวบ้านก็พอได้กินอยู่จ้ะนี่ บ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะค่ะ สูตรนี้ได้มาแต่เมืองนอกค่ะ ป้าเพิ่นบอก <laughs> ไปเก็บเห็ดมา สาวพระเดชเป็นคนมักหาเห็ดค่ะ ไปฟินแลนด์ เลิกงานมา สาวพระเดชก็มักเข้าป่าเนาะค่ะ ว่าแต่ได้จอดป่าเห็ดก็อุ่นใจแล้วค่ะ มีความสุขแล้วจ้ะ ได้บ่ได้ก็ซ่างค่ะ ว่าแต่จอดให้ลงจ้ะ มันคิดนำค่ะ คะนิงนำ จั่งใดก็ต้องออกแท้ <laughs> เห็ดแดงบ้านเพิ่นใหญ่เลยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ หนาๆ ปีนี้บ่ได้ไปเนาะจ้ะ บ่ได้ไป 2 ปีแล้วค่ะ รอฟังข่าวไปเรื่อยๆ ค่ะ ดอกนี้มันเฒ่านี่ เอามาต้มแล้วก็ยังอยู่คือเก่าอยู่จ้ะนี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เพิ่นว่า นี่ค่ะ ก็มาเบิ่งตอนสาวพระเดชล้างแล้วเนาะค่ะ ย้านมันดนเนาะจ้ะ หลังจากที่สาวพระเดชพาพี่พาน้องล้างเห็ดแล้วเนาะค่ะ ล้างแล้วแล้ว อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้สาวพระเดชเอาไปล้างน้ำอีกสองน้ำเนาะค่ะ หลังจากที่น็อกน้ำเย็นแล้ว ก็ล้างอีกสองน้ำจ้ะ ก็จะไปแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆ เนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของสาวอำเภอเดชเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวอำเภอเดชขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ